Two thousand years later.
เราไม่เชิญเลยไม่ปวดหัว
ใจเย็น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 
เดี๋ยวมันรอนหาผีอยู่คุณฟังบอกมึงจะไม่ออก
เชิญละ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 
ขี้เกียจเล่นไว้ไปนอนดีกว่า
อ๋อ อ๋อไอ้คุนี่คุไอ้กดเข้ากดเข้ามาไอ้เทียบมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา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 เชิญเชิญแล้วเนี่ย มึงเข้ามามึงเข้ามาเดี๋ยวนี้มึงเข้ามาเดี๋ยวนี้
ไม่
มึงเข้ามาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่
มึงรีบเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเดี๋ยวนี้ เหี้ย
ห้าเดือนสิบสอง ไม่นะ
กดแม่ง เชิญแม่ง อัดเชิญ เชิญ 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 เชิญ
ไอ้กูโหลดอยู่ไอ้
กูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษ
กูล่อหน้าแม่งให้
กูขอโทษ
กดอะไรบ่อยนักหนา กูกดตั้งแต่มึงเดินรอบแรกแล้วไอ้
กูขอโทษ
กูโหลดอยู่เนี่ย
กูขอโทษ
ไอ้นี่ แล้วกูต่อยแม่งเลย
เอ้าที่หมาแล้วพิมพ์
อะไร
หมุนติ้วติ้ว
อะไร
โอ้ อืมอืม คำเตือนคลิปนี้ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยหรือถ้าเกิดว่ามีก็มีน้อยมาก และคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคำหยาบ นิดหน่อยแหละ อ่าก็นิดหน่อยแหละอ่าเอาเป็นว่าใช้วิญญาณในการรับรู้ก็แล้วกันนะ ส่วนใครที่นั่งหรือนอนหรือตีลังกาดูคลิปข้างๆพ่อแม่เนี่ยแล้วกลัวโดนด่าก็ไปหาลำโพงเสียงดังๆมาเปิดซะรอรอเล่นนะรอเล่นรอเล่นไปหาหูฟังมาใส่ซะนะจะได้ไม่โดนด่าใส่หูฟังอ่ะโอเคไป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 ดูกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Green Hell ครับนรก เอาไปนู่นแล้วเฮ้ย
อุ้ยชี้ชี้ตกใจเปล่า
เอาเอาเอา เออ พีเอ็มพีเอ็มเมื่อกี้เว้ย
อ่า
ตอนที่กูแบบเริ่มเกมมากูได้ยินเสียงงูอยู่แถวนี้
ไม่อยากรู้
ต่อยแม่งเป็นต่อยแม่งเลยเนี่ยอันดับแรกนะฮะเล่นเกมเล่น Green Hell นะเราจะต้องเก็บอาหารมาก่อนโอ้ยกดผิดปุ่ม แล้วเราจะต้องเก็บหิน เศษเล็กเศษน้อย มีไหมแถวนี้ อุ้ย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  มันจะมีหินให้เก็บอยู่ตามซอกหลืบแบบนี้แต่ หินมันหายไปไหนหมดวะอ๋ออ๋ออ๋อค้างคอมกากอย่างนี้นะท่านผู้ชม มันจะมีให้เก็บทั้งหินทั้งไม้ ซึ่งเราก็เก็บไปก่อนไม่รู้ว่าไปทำอะไรอ่ะเอาไปปาหัวหมาเอ้ยไม่ใช่
ทารุณกรรมสัตว์
แล้วเศษไม้เก็บมา
ชาชั่ว
อุ้ยลืม
คนถึงว่าคนเดือดร้อนโลกมนุษย์
Hello? Can anyone hear me?
มีใครได้ยินผมไหม
I had an accident.
ไม่ได้ยินครับ
ผมเกิดอุบัติเหตุผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
I don't know what happened. Please, help?
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
Over.
เรื่องของกูไม่ช่วย
เปลี่ยน
เอาตัวรอดเองเอา ผมเกิดอุบัติเหตุผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ช่วยผมด้วยเปลี่ยน
อะไรวะเนี่ย อุ้ย
โหทำไมชอบมาเกิดตรงนี้ตลอดวะบ้าเอ้ย
อ๋อเฮ้ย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 
บ้าเอ้ย
โอ้ย ยังดีที่มึงตกน้ำนะถ้ามึงตกไปโดนหินเนี่ยมึงต้องทำแผลแบบหลายแผลหลายเข็มเย็บหลายเข็มอะ แม่งอุ้ยเจอถั่ว
ระดับแบรี่อันเลนแล้วไม่เคยตาย เนี่ยมีแย้งกูด้วย
ฮะ
แบรี่อันเลนเกี่ยวอะไรกับว่ายน้ำ
เกี่ยวไงเกี่ยวไงแวรี่เอเลนเขาแบบวิ่งได้อะเขาวิ่งบนน้ำได้เขาวิ่งเร็วมาก
เออเต็มที่เต็มที่
ขวดแล้วมัน นาฬิกา
เฮ้ยงู
เฮ้ยงูเยี่ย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 
โอ้ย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 ไหนวะ วะ
ตัวอะไรวะ แมงมุม
เจองู
แมงมุม
แมงมุมใจสั่นดิกๆเลยเนี่ย
แมงมุมไอ้แมงมุมเดี๋ยว เอากดผิดเอาชิบหายเอ้ยเย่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 ลุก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 พยาติดตัวกูเลย
โอ้ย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 มันกัดกูรอบสองอู้ตายเอาตายตาย
อ๋อไม่ติด ไอ้แมงมุมกัดไม่เท่าไหร่หรอกแต่งูนี่สิ
หาพิษให้กูด่วนเลย ระดับหกระดับหก
ฮะกัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ปรับระดับไหนเนี่ย
normal
รุนแรงยังวะ
ไหนว่าแผลอยู่ไหนวะ
ตอนนี้แผลยังมีอยู่หนึ่งตุ่ม
ใต้ขา
แล้วก็พิษ
ต้องไปหาใบเนลิโมเนีย
เออวิ่งหาเหอะขอร้องไอ้ใบนี้วะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพิมพ์เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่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 ยหันหลังมาเนี่ยตรงเนี้ยอยู่เนี่ย
ไหน
ทำไมมันหาง่ายจังวะเดี๋ยว
แล้วคืออันนี้พิษนะเว้ยพิษนะเว้ยต้องแปะพิษตรงไหน
เอาพิษเหรอ ต้องไปหาไอใบยาสูบ ตัวอะไรวะหนูนี่หว่า
ไอ้เหี้ยหนูเหี้ยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ววิ่งมาแล้ว
ขวานหาย
อ้าวหนูหาย
โอ้โหเมาส์เช้านี่มันดีจริงๆ จี สามศูนย์สาม โคตรสุดยอดเลยแบบน้ำหนักเบาจับถนัดมือเออแบบเบามากเลยอ๋อกูไม่ได้จับเมาส์นี่หว่าว่าอยู่ทำไมเบาไป
อ้าว ป่ามีดใส่แม่ง
อุ้ยอยู่ๆมีคนค้ามีดให้ไป
อ้าวมีดกู เอามีดกูมาเอามีดกูมา
ดีเห็นกบหลากสีนี่ไหมเก็บมาสิ
กบเหรอกูไม่เอาไอ้เหี้ยตาย
ไปติดพิษแล้ว
กูจำได้เลยเพียมประสบการณ์การจับกบเนี่ย
ก็ยังบอกอยู่ว่าสีพวกนี้มันเป็นกบพิษจับไม่ได้ไม่เชื่อกู
<laughs> แม่งไปจับทีแบบตายห่า อะไรวะ กระติกมันกระติกตามมะพร้าวเดี๋ยวไม่รู้ขอคาบขวานก่อน
เนี่ย ดีนเลือดกูเลยดีน ดีนเลือดกูเลยดีนดีนกูจะตายดีนดีน
นี่ เพื่อนโอกาสรอดมึงต่ำมากเลยว่ะ
ดีน ไอ้ดีน ดีนกูตายดีนกูจะตาย
เฮ้ยมะพร้าว ปรับเก็บขึ้นมา
ดีนกูเจอเสือดีน
ไหน
ตัวใหญ่มาก
ไหนวะ
ลาก่อนทุกคน เดี๋ยวไปรอจนจุดเกิดเลยเนาะ
อุ้ยต้นอะไรอ่ะผลไม้ไม่ทราบชื่อ
กูเจอหมูป่า
เฮ้ยหมูป่าได้ไขมันหมูป่าหมูป่า หมูมันไปไหนแหละ
ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าหาใบเนี่ยกูเถอะ
อุ้ย
โอ้หมู่บ้านนี้อุ้ยจำได้ไหมที่เราโดนเสือตะปบในรอบ
ต้นตะวัน เบ นิส ชิป ต้นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปหาใบไปหาใบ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 
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
เฮ้ยเจอแล้วพิมพ์กูเจอแล้วพิมพ์กูเจอแล้วกูเจอแล้วดอกยาสูบ
ไหนวะ
เก็บไปให้กูเก็บไปให้กูเอาเอาไปให้เอาไปให้
ตามให้กูด้วยขี้เกียจครับ
อยู่ไหน มึงอยู่ไหนอ้าวอ๋อโอเคเจอละก่อนอื่นเราจะต้องทำการเอาเจ้านี่
ไป
มาคราฟกับ ลืม ต้องทำอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เอาเจ้านี่ มาใส่กับเจ้านี่ รวมกันจะได้เป็น
เออฉันหิวน้ำเอากูกูปาขวานแล้วก็ขวานหายเพื่อน
อะไรวะ ผ้าพันแผล ยาดอกอะไรลิลลี่สักอย่างเฮ้ยมานี่ไอ้เดี๋ยวมึงตาย
ไปเร็วของ ขวานหาย
นี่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 โอ้โอ้โอ้คอมกู
ไม่เอา
ไป
โอ้แผลฉันฉันกำลังจะตามตุเยวาตาลาเบไอโก
เราจะมาดูกันเขาพันแผลยังไง เขาทำการพันแผลหมุนหมุนหมุน เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
เออ เออก็ตีพิษเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยวแล้วพิษกูโดนตรงไหน <chuckles>
นะกูดูก่อนไหนวะ
เดี๋ยว ไม่มีนะไม่มีไม่มี
เอาเดี๋ยวมันก็หายเองแหละ
เออมันลดเรื่อยๆอยู่แต่ตอนนี้หาน้ำก่อนหาน้ำ
น้ำเหรอกูมีมะพร้าวอยู่ เอาไหมมะพร้าว อุ้ยพิมพ์นี่ไง เราเจอหมู่บ้านคนป่า
อะไร
อ่าเผ่ายาบางหัวกา
โอ้โห
อุ้ยแผนที่อะไรวะเนี่ย
It's or
อ้าวแผนที่ นี่
at least what's left of it.
ดีกูจำได้ว่าตรงนี้เราโดนเสือตะปบใช่ไหม
หรืออย่างน้อยก็อะไรไม่รู้ ฮะ
เราโดนเสือตะปบตรงนี้ใช่ไหมถ้าที่จำได้
ใช่ เดี๋ยวขออ่านนี้ก่อน พิธีกรรมทางศาสนาและพิธีกรรมของเผ่ายาบางหัวคา ไม่เคยเกิดขึ้นโดยปราศจากเครื่องดื่มหลอนประสาทที่เรียกว่า อายาวัสกาซึ่งหมายถึงเถาวัลย์แห่งวิญญาณเอ่อเถาวัลย์แห่งจิตวิญญาณในภาษาเสียงอะไรเนี่ย อ๋อ
กูรู้แล้ว
อ่าอ่านถึงไหนแล้ววะในภาษาเกชัว มันทำมาจากไม้เถาวัลย์อันหายากซึ่งบรรจุฮามินและ ฮามาลีน สสาร อ่า
อาฮามาลินมาฮามาลินฮามาลิน
คุณสมบัติสร้างภาพหลอนในตัวเอง แต่หากต้องการให้มันอ่าออกฤทธิ์เต็มที่ก็จะต้องเพิ่มส่วนผสมอื่นไปด้วย ได้แก่ เหี้ยแล้วเนี่ย
และแกฮามาลิน
<laughs> ได้แก่ ซาลินพองกา อ่า
ซารนทองกอ
ซึ่งมีสาร
อุ้ยกูร่วง
หลอนประสาทมากพอ
กูร่วงอีกแล้ว คนป่าล่อกูแล้ว
ใบ อ้าว <laughs> น็อกแล้วเพื่อนกู ไม่องไม่อ่านมั้งแล้วค่อยอ่านทีหลัง อันนี้ไม้อีกอันหนึ่งอ๋อไม่มีไม้ว่ะไปเอาไม้มาเพิ่มกัน เราจะทำการตัดต้นไม้ บับ บับบับโอ้โอ้โอ้บับ บับ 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 อ้าเหนื่อย เหนื่อย ในที่สุดเราก็ได้ไม้มา โอ้อะไรวะไม่ช่วยเลยเอ้า
อะไร
<laughs> กำลังจะบ่นว่ามึงนอนเลย มีซุงนะกูเอาซุงมาแล้ว
ตื่นแม่ง กูรู้ว่ามึงจะพูดแล้วกูตื่นไหม ตื่น
แล้วก็เอาเก็บมาเก็บไม้มาให้หมด
เอาเผาแมงมุมอ่ะเข้าเข้ามาแถวป่านี่กูเสียวทุกทีที่โดนเสือตะปบ ไอ้เหี้ยกูหลอนเนี่ย
ไม่มีหรอก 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 เอ๊ะ
ขอให้มึงโดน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 
เอ๊ะแมงมุม พีม
อะไร
มึงแน่ใจนะว่ามึงจะกินแมงมุม
ใช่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 
กูเคยกินไปแล้วรอบหนึ่งแล้วคือแบบ <laughs> มันมันมันไม่ปลอดภัยแล้วพีมแมงมุมเนี่ย
ไม่เป็นไรน้องเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนพี่เอง
อืมเดี๋ยวตามหาอาหาร ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเฮ้ย
อืมตอนนี้ตีสองสิบเอ็ดละ
บ่ายสอง เออตีสองป่าไปนอน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้แต่รู้สึกว่ากูหิวน้ำกูต้องการน้ำแมวมึงเหี้ยกูเลย
ไม่มีน้ำว่ะ
น้ำกินก็แดกไม่ได้ครับผม
มันไม่มีแหล่งน้ำ เสียงอะไรวะ งัว
เหยียบไม้เหยียบอืม
อู้ แมงมุมตาย เฮ้ยนี่ไงไอ
มันอันนี้ยังไงอ่ะมันจุดไฟยังไงอ่ะ
ฮะ มันจะต้องทำการ คราฟไอ้นี่อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไปหาปลาปิรันย่ากินไหม
เดี๋ยวมึงยังไม่ได้จุดไฟเลยมึงจะหาของกินละ
อ๋อกินดิบๆไงซาซิมิปลาปิรันย่า
ซาซิมิโอ้โห มึงก็อินดี้เกิน เราจะต้อง
เอาอะไรอะคนญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นความเป็นญี่ปุ่นหลายๆประเทศไงหลายๆประเทศเขากินกัน
โอเค เราก็ต้องทำการทำไอ้นี่เสร็จแล้วก็ ก็ ก็ไม่มีเชื้อเพลิงฮะนะท่านผู้ชม เราก็ต้องทำการหาเชื้อเพลิงเอ้ยมันมันสับไม่ได้วะ
นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนชาวไทย
แล้วแบบ ด้วยนะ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 เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยกูนะควักควักนาฬิกาดูตรงไหนนะ
ฮะ กดตัว F
ดูนาฬิกา
ตัว F สี่โมงแล้วมันไวจังวะชิบหายแล้วทำเตียงด่วนเลยทำเตียงด่วนเลย
ไม่รู้กูมีเปนอนกูชิล
ทำเตียงด่วน
กูมีเปนอนกูชิล ตอนนี้ต้องการน้ำ
โอ้เหนื่อย เออ เออ เออเออ ฮะขวานพัง ขวานพังเก็บใบไม้เก็บใบไม้เบื่อ เราจะต้องทำการใช้เตียงใบตอง
โอ้ย ชิ
แล้วเอามาวางไว้ตรง อ้าววางไม่ได้แล้วมึงมีเปลไว้ทำไมทำไมมันวางไม่ได้ตรงนี้แล้วกันนอนคนเดียวไม่ได้เหงา <laughs> เอาใบตองมานี่ <laughs> จังหวะนี้บีมเขากำลังทำการปั่นใบกล้วย เฮ้ยได้แล้วได้ไฟขึ้นมาแล้ว มึงไม่รู้สึกร้อนเลยเหรอพีม
มามามาเก่งเก่ง
เหี้ยเก่ง
เอากล้วยปิ้งไปนะกล้วยปิ้งกินกล้วยปิ้งกัน
ครับเตียงก่อน
กล้วยปิ้ง
ขาดอีกสี่ใบ
ไอ้ไฟมึงวาไวยังวะ
เฮ้ยขาดอีกใบเดียว มันขาดใบเดียว นอนไปก่อนได้ป่ะ
อือแอ
เอาเอามึงกินอะไรเข้าไปอ่ะ
แอะกินแมงมุม
มันเรียบร้อยกูเคยกินมาแล้วรอบหนึ่งก็คือแบบ มัน มันมันไม่ปลอดภัยนะพี่แมงมุมเนี่ยกูบอกแล้วอย่ากินแมงมุม กูบอกมึงไปแล้ว
ออกจะอร่อย
ออกจะอร่อยแม่งอ้วกแตกเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาคนจีนเขายังกินค้างคาวเลย
โอ้โห
สายไงสายชิงถึงทางชิง
เฮ้ยกูมีมะพร้าวนี่หว่า อึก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 
เดี๋ยวเตียงมึงยังค้าไม่เสร็จเลยขาดใบตองใบหนึ่ง
เออกูลืมเออเพียมใบไม้ในตัวเรามันสามารถเอามากินได้นะเพียมรู้เปล่า อ้าวเงียบไปเลย
อืม
อ่าได้เตียงแล้ว หยุดไป
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลยว้าวว้าวว้าว
ใบไม้นี่ทิ้งนี่ไป เกะกะ
ชิงชิงทาน
<laughs> มึงกระโดดมึงมึงกระโดดเพียมมึงรู้ไหมมึงกระโดดแบบไหนมึงกระโดดแบบ
อืม สูงจังวะ
แบบเนี้ย กระโดดแบบ
พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อ
แล้วก็นอนไปพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ต่อ
อุ้ยตื่นตีหนึ่งมึงคิดดีๆอ่ะมึงคิดดีแล้ว
มึงตื่นมาตีหนึ่งตื่นมาทำอะไรตีหนึ่งวะ เออเลือดลดกิน เลือดลดก็กินงำงำ
ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ
อุ้ยได้คาร์โบไฮเดรตด้วยใครได้น้ำด้วยเฮ้ยของดี
ถ้าดูจากแมปเราอยู่ตรงไหนวะ
แมปเหรอเรา เราอยู่
โอ้ย
ทิศอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย ดับเบิลยู สี่หก อ่าอ๋อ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 อยู่ตรงไอ้จุดสีขาวๆอ่ะไอ้นั่นอ่ะบ้านสีขาวๆอ่ะ พิมพ์โอ้พิมพ์มึงดูมึงดูเถาวัลย์กูดิพิมพ์ ดูดูนะ
ว้าวว้าวว้าว
ยังเนี่ยมึงดูดิพิมพ์เหมือนขี้เลยเหมือนเศษอะไรไม่รู้อ่ะ อ้าวเก็บไปแล้ว
ตอนนี้ต้องการไขมัน
ก่อนอื่นฮะ กลางดึกเนี่ยฮะเราจะต้องทำการนอนต่อ เฮ้ยนอนกินบ้านกินเมืองไอ้ ตื่นตื่นตื่นไอ้ตื่นตื่นไอ้ตื่น ไอ้นอนกินบ้านกินเมืองเฮ้ยแผลกูหายดีแล้วใช่ปะอ่า เรียบเนียนเหมือนไม่เคยมีแผล ใบเนลิโมเนียนี่มันดีจริงๆเลยของดีตื่นเช้ามาเนี่ยพิมพ์เราจะต้องทำการออกกำลังกายด้วยการ ลุกนั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาเอาไปแดกน้ำสกปรกแล้วเพื่อนกู
อะไรกูเป็นอมตะกูไม่เป็นไร
ได้ปรสิตป่ะ
ไม่ได้
โอเคก็ถือว่าปลอดภัยดีอะไรเออปิง
ไม่เดี๋ยวนะ
อะไรวะคุณสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้โดยใช้อาวุธตีซ้ำๆซึ่ง ซึ่งกูยังอ่านไม่จบเลยเฮ้ยมันไม่มีเถาวัลย์ให้หน่อยเหรอเถาวัลย์อะอยากได้เถาวัลย์อะ
เอาสันหลังคนพันไปก่อนน้อง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อะไร อะไรอะไร
คนป่าคนป่า
ร้องเหี้ยอะไรแต่ไกล
คนป่ากูสะดุ้งเลย
กลัวอะไร
กูตกใจ แม่งตกใจยิ่งกว่า
มึงกลัวเหรอ
The Forest อีก
แน่จริงก็มาดิกลัว
กูต้องการเชือกอะมีเชือกป่ะพิมพ์ไอ้ขนลุกเลยมันอยู่ไหนแล้ว อย่ามายุ่งกับกูนะไปไกลๆส้นตีนนะ
เดี๋ยวครับ ข้ามนี้ข้ามไงนะลืม
อะไรครับนะครับเลย
ครับครับห้อง
หอกเหรอต้องใช้เชือก
เดี๋ยวดูข้อมือก่อน
มึงอย่ามายุ่งกับกูนะคนป่ามาเหี้ยอย่ามายุ่งกูนะอย่ามายุ่งกูไปไกลส้นตีน อย่านะ ไม่เอานะ กูไม่เล่นด้วยนะ
รู้แต่รู้ว่ากูมีขนนกไหนคนป่าของมึงอยู่ตรงไหนวะ
โอเค มาพร้อมแล้ว นี่ตามกูมาเลยเพื่อนกูนำเอง
ขี้เกียจว่ะแน่นอนว่ะไปละ
เอา
โทษทีน้อง
<laughs> ป่ะป่ะ
ไปไปไป
มันอยู่แถวนี้แหละ มึงมีลูกธนูอยู่เหรอ
มีดิมีสองลูกอะไหนวะมันอยู่ไหนกันวะ
มันอยู่แถวๆนี้แหละกูได้ยินเสียงแม่งอยู่
เก่งแค่ไหนกันเชียววะกูสิ
นี่นี่นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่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 เอานี่มึงนี่หว่า
ไหน กู กูเป็นแค่ทีวีสิงร่างกู
อันนี้มัน มันหายไปไหนแล้ว
แค่ไหนกันเชียววะหลอนเองว่าหลอนประสาท
กูหลอนใน เอาบานมาก็ มีลูกโม่ด้วย <laughs> มึงจะเวอร์ไปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาลูกโม่มายิงแมงมุม <laughs> ยกโคมไฟมาด้วยไปทำความสะอาดของบ้านเขาอะ ดีเหี้ย